ค่ะ ดิฉันนางสาวรังสิมา สาเหมือนนะคะ เป็นผู้จ้างงานโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ดูแลตำบลลำตาเสาค่ะ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่เกษตรกรที่ฉันรับผิดชอบดูแลค่ะ นายธรรมนูญค่ะ มะลิทองค่ะ ก็มีความรู้สึกยังไงที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ
อ๋อก็ดีใจครับผมอยากทำให้ชุมชนลำตะเสาของเราเจริญครับผมแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ศึกษาการปลูกพืชการทำสวนทำไร่การเลี้ยงปลาและก็อีกหลายๆอย่างครับถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุนก็จะดีขึ้นเยอะครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
ก็มีคนแนะนำครับแล้วเขาบอกว่าเห็นว่าดีชาวบ้านแถวนี้ก็ว่าดีครับผมผมก็จะรอดูว่าเป็นยังไงต่อไปครับผมจะพัฒนาให้ดีที่สุดครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จัดจาดาทฤษฎีใหม่ไม่เคยเก่า บางคราวแค่พบวิกฤต ดินน้ำป่าเขาจะชุบชีวิต จัดจาดาดาจา ขอเพียงแค่เราดำเนินทางตามไทยโอ้ไทยก็พ้นวิกฤต ดูแลป่าน้ำยิ่งชีพ สร้างชีวิตด้วยทฤษฎีใหม่